นี่ก็สวยงามมากๆอ๋อโอ้โห คือ เอ่อ ณ วันนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะ เข้าใจหรือว่ามองว่าพระที่เป็นพระเหรียญเนี่ยจะเป็น ยอดนิยม เพราะว่าดูง่ายซื้อง่ายขายคล่องอะไรอย่างนี้
อืมเข้าใจง่าย
แต่วันนี้การที่เราจะได้มาเห็นพระกิ่งพระชัยพระที่เป็นพระหล่ออย่างเงี้ยนะครับ มันมันค่อนข้าง
ใช่
หายากเนาะพระกริ่งเชียงตุงนะครับ
ครับ เรียกว่าเป็นกริ่งรุ่นสุดท้ายของของสมเด็จพระสังฆราชก็ได้นะครับ
อ๋อครับครับ
แต่จริงๆแล้วก็ก็ถูกแล้วล่ะ น่าจะเป็นรุ่นนี้ที่ถือว่าเป็นเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นหนึ่ง
อืม อืมอืม ราคาเล่นหากันประมาณเท่าไหร่พี่
ก็เป็นหลักแสนครับ
โอ้โห เจอเยอะไหมอย่างเงี้ยพี่พี่ต่อ
น้อย ผม ผมอาจจะ พักกริ่งค่อนข้างน้อย
อืม
ผมได้ซื้อเป็นองค์แรก
อืมได้กิ่งเชียงตุงนะ
ได้ซื้อเป็นองค์แรกเลย
เพิ่งได้องค์เนี้ยองค์แรก โอ้โห สวยงาม พระระดับประเทศนะนี่คือกิ่งระดับประเทศนะ
ครับ
คือถ้าไม่นับกิ่งปวเรศนะ กิ่งวัดสุทัศน์ก็นี่แหละ
ใช่ครับ